ธันวาคมคือเดือนแห่งความสงบสุข ฟ้าดินได้นำผลเก็บเกี่ยวตลอดทั้งปีนี้ อันได้แก่ ความปีติ ความผาสุก ความมั่งคั่ง สิริมงคล และโชคลาภ รวบรวมไว้ในเดือนแห่งความสงบสุข ในเดือนแห่งความสงบสุขนี้ ขออำนวยพรให้ท่านสงบสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงสงบสุข ขอให้ครอบครัวของท่านมีความผาสุกสงบสุข ขอให้การงานของท่านราบรื่นสงบสุข ขอให้เราจูงมือเคียงคู่กันไปตลอดกาล ขอให้จักรวาลของท่านเปี่ยมด้วยความสงบสุข ขอให้การดำเนินชีวิตของท่านเปี่ยมด้วยความสงบสุข ขอให้ความสงบสุขอยู่เคียงข้างท่าน ธันวาคมคือเดือนแห่งความสงบสุข ฟ้าดินได้นำผลเก็บเกี่ยวตลอดทั้งปีนี้ อันได้แก่ ความปีติ ความผาสุก ความมั่งคั่ง สิริมงคล และโชคลาภ รวบรวมไว้ในเดือนแห่งความสงบสุข ในเดือนแห่งความสงบสุขนี้ ขออำนวยพรให้ท่านสงบสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงสงบสุข ครอบครัวมีความผาสุกสงบสุข การงานราบรื่นสงบสุข ขอให้เราจูงมือเคียงคู่กันไปตลอดกาล ขอให้จักรวาลของท่านเปี่ยมด้วยความสงบสุข ขอให้การดำเนินชีวิตของท่านเปี่ยมด้วยความสงบสุข ขอให้ความสงบสุขอยู่เคียงข้างท่าน และขอให้ท่านมีสิริมงคลในเดือนแห่งความสงบสุขนี้ ขอขอบคุณที่ท่านเดินร่วมทาง